I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.
มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นพี่หนอน มือของฉันนั้นมีฤทธิ์เดชแสนวิเศษแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น พี่กระต่าย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นแมวเหมียว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น พี่นก มือของฉันนั้นมีฤทธิ์เดชแสนวิเศษแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นพี่ปลา สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อในห้องเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องที่2กันค่ะ สถานที่ต่างๆในชุมชนของเรานะคะ ค่ะ สถานที่ต่างๆในชุมชนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวัดค่ะ วัดเนี่ย เวลาที่เด็กๆนะคะจะไปทำบุญ หรือจะไป ตักบาตรนะคะ เด็กๆก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญที่วัดกันได้ค่ะ ต่อไป สถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจนะคะ เป็นสถานที่ทำงานของคุณตำรวจนะคะ เวลาที่เด็กๆนะคะ หรือผู้ปกครองมีเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆนะคะ เราก็สามารถเข้าไปแจ้งคุณตำรวจได้ที่สถานีตำรวจนี้นะคะ ต่อไป โรงพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ เป็นสถานที่ที่ทำงานของคุณหมอคุณพยาบาล เวลาที่เด็กๆ หรือว่าคนในชุมชนของเราไม่สบาย เราก็สามารถไปให้คุณหมอหรือคุณพยาบาลรักษาได้ที่โรงพยาบาลนะคะ ต่อไปโรงเรียน โรงเรียนนะคะเป็นแหล่งที่ที่ให้ความรู้แก่เด็กๆ เด็กๆนะคะก็จะต้องไปโรงเรียน ฝึกอ่านฝึกเขียนเพื่อที่จะให้เรานะคะมีความรู้ ต่อไปตลาดหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะ ตลาดหรือว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยเป็นสถานที่ที่ เราจะต้องไปซื้อของซื้ออาหารเพื่อมาทานหรือว่ามาทำกับข้าวทาน ซื้อของใช้มาใช้ภายในครอบครัวค่ะ ค่ะเด็กๆได้รู้จักสถานที่ต่างๆภายในชุมชนของเราไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดเรื่องที่2กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดมาเรื่องที่2ค่ะ สถานที่ต่างๆในชุมชนนะคะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆลากเส้น พาบุคคลในอาชีพต่างๆนะคะ ไปสถานที่ ที่ บุคคลนั้นทำงานอยู่นะคะ ด้วยสี ที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพต่อเติมสิ่งที่เด็กๆนะคะ พบระหว่างทางตามจินตนาการเลย เด็กๆมาดู บุคคลที่1นะคะ เด็กๆดูสิคะว่า คนที่1คือใคร เก่งมากเลย คุณหมอ คุณหมอนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ เอ๊ะ คุณหมอเนี่ยทำงานที่ไหนนะ เก่งมากเลย คุณหมอทำงานที่โรงพยาบาล ว่าแต่ โรงพยาบาลอยู่ตรงไหนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ช่วยพาคุณหมอนะคะ เดินทางไปทำงานที่โรงพยาบาล ตามเส้นทางถนนหน่อยนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว พาคุณหมอไปทำงานที่โรงพยาบาลกันเลยค่ะ ว้าว เก่งมากเลย เด็กๆพาคุณหมอไปทำงานที่โรงพยาบาลเสร็จแล้ว ต่อไปลูกต่อไปใครคะเด็กๆ เด็กนักเรียน เด็กนักเรียนกำลังจะไปไหนคะเด็กๆ กำลังจะไปโรงเรียน เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ หยิบสีเขียว หยิบสีเขียวมาพาเด็กนักเรียนไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนกันหน่อยเร็ว เด็กๆได้สีเขียวกันแล้ว เอ๊ะ เด็กๆดูสิคะว่าโรงเรียนอยู่ตรงไหนนะ อ้าวถ้าเด็กๆเจอโรงเรียนแล้วให้เด็กๆนะคะพาเด็กนักเรียนเดินทางไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนกันเลยค่ะ เก่งมากเลย เราพาเด็กนักเรียนไปโรงเรียนเสร็จแล้วต่อไป คนสุดท้ายใครคะเด็กๆคุณตำรวจเก่งมากคุณตำรวจนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบสีฟ้าขึ้นมาค่ะ เด็กๆหยิบสีฟ้าขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณตำรวจทำงานที่ไหนกันคะเด็กๆที่สถานีตำรวจเก่งมากเด็กๆเจอสถานีตำรวจกันหรือยังคะ เก่งมากเลยถ้าเด็กๆเจอสถานีตำรวจแล้วเด็กๆช่วยพาคุณตำรวจเนี่ยไปทำงานที่สถานีตำรวจกันหน่อยเร็ว เก่งมากเลยเด็กๆพาคุณตำรวจไปทำงานที่สถานีตำรวจกันเรียบร้อยแล้ว อ้าวแล้วระหว่างทางที่เด็กๆพาคุณหมอ นักเรียนแล้วก็คุณตำรวจไปทำงานเนี่ย ระหว่างทางเด็กๆเจอสถานที่ไหนบ้างคะ ให้เด็กๆนะคะช่วยกันวาดภาพตามจินตนาการ ที่เด็กๆพบระหว่างทางหน่อยสิคะว่าเด็กๆเจออะไรกันบ้าง ให้เด็กๆนะคะวาดภาพต่อเติมให้คุณครูกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.